สวัสดีครับ ม่อนซี่ shop สอง ดอท คอม นะฮะมารีวิวในส่วนของกล้อง USB นะฮะรุ่นล่าสุดนะฮะ เอ็ม ห้า Pro นะฮะตัวนี้คมชัดสูงมาก Full HD แบตทน แล้วก็บันทึกเสียงได้ด้วยนะฮะภาพพร้อมเสียงเลย นี่เป็นหน้าเลนส์นะการใช้งานใช้งานง่ายมากนะฮะ เนี่ยเป็นช่องใส่ Memory Card นะครับ ใส่ได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะฮะนี่ฮะ แล้วก็วิธีการใช้งานนะเสียบ Memory เข้าไปตรงนี้นะครับปุ๊บนะฮะกดปุ่มด้านหน้านะครับ กดค้างนะครับ แล้วไฟจะติดขึ้นมาใช้งานง่ายมาก จะเป็นสีแดงนะครับ เราเป็นสีแดงอย่างนี้นะฮะ แล้วเราก็กดอีกทีหนึ่งนะฮะ ไฟจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินแล้วก็ดับไปนะฮะ ไม่บอกสถานะนะฮะ ซ่อนสถานะ แล้วตอนนี้เราก็เดินถ่ายได้เลยครับผม คมชัดสูงมากนะ Full HD เดี๋ยวมาดูภาพกันครับ ภาพจะเป็นแบบนี้นะฮะ ความละเอียด Full HD นะฮะ ภาพพร้อมเสียงนะครับ เนี่ยฮะ เดินถ่ายให้ดูนะครับ นี่นะฮะ คมชัดมากเลยนะครับ ผมเลนส์กว้างนะครับ นี่ฮะ เป็นภาพนะฮะ เลนส์กว้างสุดๆเลยนะฮะ นี่นะฮะ สามารถถ่าย ได้นะฮะ เก็บหลักฐานนะครับ ใครสนใจติดต่อเราได้เลยครับ ม่อนซี่ shop.